กลับมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับหลังจากที่พักไปสักครู่หนึ่งทานแต่อ้อแต่โบ้ยกันเรียบร้อยแล้วนะครับให้ค่ายขอแห้งเลย
ค่ะ นะแต่โบย
นะครับ แต่โบ้ยคือน้ำชาจีนเลย
อ๋อแต่อ้อ
นะครับแต่อ้อคือแต่อ้อเลี้ยงชาดำเย็นเลย
หยกรอนี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเลยหยกล้อต้องหยกข้าข้างกันเลยหยก
อ๋อไม่เหมือน หยกรอโอเลี้ยง
ล้อเขาใส่นม
หยกรอใส่นมเหรออ๋อค่ะ
มันเลยหยกล้อนี่คือการใส่นมเลยนะครับนี่ก็พูดถึงเรื่องแต่อ้อนี่ไปเรื่องหยกล้อเลยนะครับกับช่วงแรกก็รายการเล่าข่าวชาวบ้านช่วงต่อไปนะครับเราก็ยังคงนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันเหมือนเดิมกับบางคนดูช่องระนองแชนเนลแล้วว่าเวียนหัว
เป็นไรไหมนัว
ก็ว่าจะได้หยุดแต่ไม่ต้องคอปนีคอปนีเอื้องเอียงใจเอียงขวาเอียงใจเอียงขวาเรา action
อ๋อเอียงซ้ายเอียงไม้ไหม action อ๋อ action action
นะครับเราดัดสันดานเป็นพันนีแล้วไม่รู้ทำพรื้นี้นะครับช้างกล้องบอลนั่งนิ่งๆไม่ได้เลยเดี๋ยวตบเช็คว่ะแต่ว่าก็อย่างเพลอแหละก็อย่างเอียงอยู่พันนั้นแหละนะครับบางที่มองเราว่ามองเราตรงกล้องแหละปรากฏว่าบางคนว่าเล่นุพูดไม่มองหน้าใครว่าบางที่เราว่ามองตรงกล้องแล้วนะแต่ว่าตาเล่ไปทางนู้นแต่ว่าวันนี้ดีครับพี่น้องแกทุกคนมานั่งอยู่กัน
ค่ะ เอามาช่วยดูเวลาให้เราใช่ไหม
มาช่วยดูเวลาให้วันนี้ไม่ไปเป้าที่ไหนแล้วนะครับมาอยู่แถวนี้อ้าวมาถึงเรื่องของสภาเด็กและก็เยาวชนจังหวัดระนองได้จัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อระดมความคิดจากเด็กและก็เยาวชนในจังหวัดระนองโดยมีเด็กและก็เยาวชนจากจังหวัดระนองเข้ารวมกันอย่างคับขังครับ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 18 มีนาคมครับที่ห้องคลีโอพัตราโรงแรมไอเฟลอินสภาเด็กและก็เยาวชนจังหวัดระนองภายใต้การควบคุมดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับจัดประชุมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเด็กและก็เยาวชนในจังหวัดระนองโดยมีนายปิ้นชายปิ้นแก้วผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เดินทางมาให้กำลังใจเด็กและก็เยาวชนที่ก้าวร่วมกันเสวนาในครั้งนี้ด้วย สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดระนองครับก็ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับแล้วก็ช่วยเหลือและให้ความรู้เด็กและก็เยาวชนในจังหวัดระนองและก็เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กรู้จักคิดดีทำดีให้กับสังคมไทยห่างไกลยาเสพติดและก็อบายมุขโดยทางสภาเด็กและก็เยาวชนจังหวัดระนองครับก็ได้คัดเลือกประธานสภาเด็กและก็เยาวชนระนองคนใหม่แทนตำแหน่งเดิมที่เพิ่งหมดวาระไปในสมาคมนูก็หมดนี่ก็หมดแล้ว
ค่ะ
ในการจัดการประชุมเสวนาในครั้งนี้ครับก็จะมีการระดมพลเพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาของเด็กที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเด็กเร่ร่อนเด็กตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับเด็กตั้งครรภ์นะครับ และก็ปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นกับเด็กโดยตรงทั้งนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระนองได้ยังนำความรู้เกี่ยวกับกฎหมายของเด็กและก็เยาวชนมาเพิ่มความรู้กับเด็กและเยาวชนในจังหวัดระนองกว่า150คนด้วย ด้านนายปิ่นชายปิ่นแก้วกับผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกว่าตนเองรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาตรวจราชการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดระนองและก็ถือโอกาสเข้าเยี่ยมให้โอวาทแก่เด็กและก็เยาวชนที่กำลังระดมความคิดเห็นอีกด้วยซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพของคณะกรรมการสภาเด็กและก็เยาวชนจังหวัดระนองในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระนองก็มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้เด็กและก็เยาวชนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยในปัจจุบันและก็เพื่อเด็กและเยาวชนเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสภาเด็กและก็เยาวชนนะครับและก็ให้เยาวชนได้มีโอกาสมีเวลาที่จะทำกิจกรรมต่างๆที่สร้างสรรค์ต่อสังคมไทยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและก็ตนเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับจะทำให้เด็กและก็เยาวชนได้นำความรู้ไปต่อยอดในเรื่องต่างๆ
ผมปิ่นชัยปิ่นแก้วครับผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วันนี้ได้เดินทางมาตรวจราชการในจังหวัดระนองแล้วก็มีโอกาสได้มา ร่วมให้ นโยบายกับสภาเด็กเยาวชนของจังหวัดระนองในวันนี้ซึ่ง ในวันนี้ครับก็จะเป็นการอบรมเพื่อเพิ่ม ศักยภาพของ คณะกรรมการสภาเด็กเยาวชนของจังหวัดระนองซึ่ง สภาเด็กเยาวชนของจังหวัดระนองนั้นได้มีการคัดเลือกแล้วก็เลือกตั้งกันขึ้นมาใหม่ แล้วก็เพื่อให้เกิด กระบวนการขับเคลื่อนงานที่ดีและเข้าใจถึงบทบาทภารกิจหน้าที่ของคณะกรรมการสภาเด็กและเยาวชนใน จังหวัดระนองนั้น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระนองจึงได้จัด อบรมในการเพิ่มพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการสภาเด็กเยาวชนเพื่อให้คนเหล่านี้ได้สามารถที่ทำงาน ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมสร้างบริการสุขสาธารณะให้กับ ชุมชนของตนเองซึ่งเด็กเยาวชนเหล่านี้ครับก็จะเป็นผู้นำในอนาคตของประเทศเราซึ่ง กระทรวงเองก็เน้นหนักในเรื่องของการพัฒนากลุ่มเด็กเยาวชนเหล่านี้ครับเพื่อให้เขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับ ทางภาคส่วนราชการได้แล้วก็สามารถที่จะ ชักชวนให้เด็กเยาวชนที่ อยู่ในสภาเด็กเยาวชนให้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มเด็กเยาวชนที่ ทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมให้มีกิจกรรมที่เหมาะสมมากขึ้นเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการอบรมในครั้งนี้จะช่วยให้จังหวัดระนองมี สภาเด็กเยาวชนที่มีศักยภาพที่ดีแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคม เป็นผู้ช่วยของทางราชการแล้วก็ทำให้เด็กเยาวชนมีความสุขในการทำกิจกรรมแล้วก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขไปด้วย จะลดปัญหาทั้งในเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเรื่องของความพฤติไม่เหมาะสมแล้วก็ทำให้เด็กเหล่านี้เป็นผู้นำในโอกาสต่อไปครับ
นายจรุงศักดิ์ นูสิงแก้วกับประธานสภาเด็กและก็เยาวชนแห่งประเทศไทยและก็ประธานสภาเด็กจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายเอกกับวงอันนั้นก็กล่าวว่าในส่วนของสภาเด็กและก็เยาวชนแห่งประเทศไทยซึ่งมีบทบาทหน้าที่หลักดูแลทั่วประเทศอยู่แล้วในส่วนของจังหวัดระนองตนเองคิดว่าเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมีศักยภาพเท่ากับจังหวัดใหญ่ๆส่วนการเดินทางมาในวันนี้ก็ตนมาในฐานะวิทยากรที่มามอบความรู้กับน้องๆในการเป็นคณะกรรมการสภาเด็กและก็เยาวชนในส่วนของความรู้ที่ได้นำมาให้เด็กๆก็เป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสภาเด็กและก็เยาวชน ว่าดำเนินการอย่างไรบ้างจะทำโครงการอย่างไรบ้างนะครับทางนี้ตอนนี้ก็อยากจะฝากบอกเด็กและเยาวชนว่าเราอย่าถือว่าเด็กกันไม่ใช่สำคัญนะครับเด็กคือหัวใจและก็อนาคตที่สำคัญของชาติที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า
ค่ะ
ทำสิ่งดีๆกับสังคมต่อไป
นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการจัดเวทีและเป็นความคิดเห็นหรือว่ามีการระดมความคิดนะคะ
ครับ เสวนา ความคิดของเด็กๆเพราะว่าสมองเด็กในปัจจุบันนี้พรุดพลาดครับ
พูดปราดเลย
ไม่ต้องห่วงนะครับคิดได้บางทีคิดไกลกว่าผู้ใหญ่เรา
นั่นแล้วนะก็ต้องมีการ
นะครับเพราะฉะนั้นเด็กในวันนี้ถ้าได้รับสิ่งดีๆเข้าไปก็จะเป็นอนาคตที่ดีของชาติ
เป็นผู้ใหญ่ที่ในวันข้างหน้า
เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าครับ
ครับสวัสดีครับผมเอกวงศ์อนันต์ครับอดีตประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยวันนี้มาเป็นหัวหน้าคณะวิทยากรการอบรมพัฒนาศักยภาพสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดระนองครับ
ครับสวัสดีครับผมนายจรุงศักดิ์หมูสีแก้วประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยและประธานสภาเด็กชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
วันนี้พี่เจมาทำอะไรกันครับวันนี้
ครับวันนี้ก็มาร่วมในการพัฒนาศักยภาพสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดระนองครับ
วันนี้พี่เจมีอะไรมาแนะนำให้กับน้องๆจังหวัดระนองบ้างไหมครับในฐานะเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยเป็นคนใต้ด้วย
ครับซึ่งวันนี้ก็นำมาฝากอันที่หนึ่งก็คือนำฝากความรู้หรือประสบการณ์ในการทำงานสภาเด็กและเยาวชนที่ผ่านมาว่าเราจะเป็นสภาเด็กนั้นมีบทบาทหน้าที่อย่างไรเราจะต้องดำเนินการอย่างไรและที่สำคัญคือเราสามารถวางกรอบแนวทางหรือเส้นทางการเดินทางในการทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ในสังคมและในจังหวัดระนองได้อย่างไรนะครับ
คือพี่เจมส์ก็มาตั้งแต่ระดับอำเภอที่สุราษฎร์มาเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดของสุราษฎร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผ่านระดับภูมิภาค
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นไปถึงระดับประเทศ
ระดับประเทศครับ
วันนี้น้องๆจังหวัดระนองก็จะได้ทราบกันครับว่าถ้าอยากเป็นแบบพี่เจมส์อยากมาเป็นผู้บริหารของกลุ่มเด็กและเยาวชนจะต้องทำอย่างไรบ้างซึ่งวันนี้ผมเองก็รับหน้าที่ในการมาให้ความรู้ครับเกี่ยวกับน้องๆเกี่ยวกับการวางแผนการจัดทำวิสัยทัศน์การทำโครงการแล้วก็เรื่องของภาวะผู้นำต่างๆที่จำเป็นและเกี่ยวข้องนะครับก็คิดว่าสาระดีๆครับที่เด็กและเยาวชนจังหวัดระนองจะได้รับก็ไม่มากก็น้อยเราจะทำเต็มที่เพื่อให้เด็กและเยาวชนจังหวัดระนองเป็นคนดีมีคุณธรรมและมีความสุขครับ
ครับซึ่ง สุดท้ายนะครับก็คิดว่าวันนี้เราจะคิดว่าเด็กไม่ใช่อนาคตของชาติแต่เด็กคือปัจจุบันของชาติจะทำอย่างไรที่จะให้เด็กปัจจุบันของชาตินั้นได้เป็นคนหนึ่งมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความพัฒนาจิตใจในเรื่องของการเป็นอาสาสมัครในสังคมได้มีความสุขรวมไปถึงเป็นบุคคลที่อยู่ในครอบครัวมีความสุขคนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขได้อย่างไรใช่ไหมครับพี่ครับ
เด็กก็ เราเป็นหุ้นส่วนของประเทศนะฮะประเทศนี้ไม่ใช่ของใครคนหนึ่งแต่ก็เป็นของเราทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องร่วมกันครับ
ครับผม
ว่าเป็นเกียรติแก่พวกเรานะครับที่ได้ วิทยากรที่มากด้วยประสบการณ์มากความรู้มากความสามารถและเข้าใจเด็กและเยาวชนเป็นอย่างดีนะฮะ
บ้านเมืองจะต้อง เข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้น ก็สมควรจะละเว้น อะไรที่เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์
มาดูเรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของทางคณะกรรมาธิการชายแดนไทยสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ลงพื้นที่ระนองค่ะตรวจเยี่ยมติดตามการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนไทยพม่า
ครับ ครับ
รวมไปถึงเรื่องของยาเสพติด
ยาเสพติด
การลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ปัญหาแนวเขตที่เลื่อมลำเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดประชาคม
อ่าฮะ เลื่อมลำ เปิดประชาคมอาเซียนนะครับใครๆก็พูดแต่เรื่องของประชาคมอาเซียนอาเซียนนี่แหละแต่ไม่เคยรู้ว่าเปิดเหลี่ยมหน้าได้ขึ้นมามั่ง
นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวจะมีการนำความรู้มาให้ได้รับฟังกันบ้างนะคะ
ครับ
ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดระนองของเมื่อวานนี้นะคะเวลา 10 นาฬิกาค่ะนายวิโรจน์แสงศิวฤทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะก็ได้ให้การต้อนรับและก็บรรยายสรุปเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและก็การพัฒนาเศรษฐกิจการค้าชายแดนไทยพม่าในบริเวณจังหวัดระนองก่อสร้างให้กับคณะกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยสภาผู้แทนราษฎรรวมกับคณะอนุกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงานและก็ตรวจเยี่ยมหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดระนองค่ะ
ครับ
นายสมคิดบานไทยส่งรองประธานคณะกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวว่าทางคณะกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยสภาผู้แทนราษฎรและคณะอนุกรรมาธิการได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดระนองเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์ชายแดนของไทยพม่าด้านระนองกับก่อซ่องในหลายด้านทางเรื่องของปัญหาแนวเขตแดนที่ยังเลื่อมล้ำ
ครับ อืม ครับ
ในหลายจุดจนเกิดกรณีปัญหาชาวบ้านที่ว่าวันก้อนมีเรื่อง
พิพาท ใช่ ที่มีเรื่องของทุกจับทุกเรื่องกัน
นั้นนะคะ
ก้าไปบุกรุกวันนี้ตีของเรานั่นก็ตีของเขาอะไรแบบนั้นเลย
นั่นแหละก็ว่าลุกล้ำดินแดนประเทศเพื่อนบ้านตอนนั้นก็เกิดปัญหาจับกุมคนไทยตั้ง 92 คนในคดีบุกรุกป่าที่บ้านอินทนินขว้างนะคะส่วนประเด็นเรื่องการเตรียมความพร้อมเรื่องอาเซียนนั้นทางคณะนี้ทางจังหวัดชายแดนก็จะต้องเร่งเตรียมความพร้อมเพราะว่าเป็นเมืองหน้าด้านที่ได้รับผลประโยชน์จากการขยายการค้าการลงทุนการขนส่งการท่องเที่ยวแล้วก็การเดินทางไปมาของประชาชนทั้งสองประเทศที่มีแนวพื้นที่พรมแดนติดต่อกัน
ครับ ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ
เรียนท่านผู้ชมทางบ้าน ที่เคารพครับ ผม สมคิดบานสงฆ์รองประธาน คณะกรรมาธิการกิจการชายแดนไทย สภาผู้แทนราษฎร ประธานอนุกรรมการ ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ GMS นะครับได้นำคณะ กรรมาธิการ มาที่ระนองวันนี้ก็มาเพื่อจะ รับฟังความคิดเห็นของ ส่วนราชการต่างๆพ่อค้าประชาชนนะครับในการ กิจการค้าชายแดนของจังหวัดระนองนะครับซึ่งวันนี้พวกเราได้ เชิญหัวหน้าส่วนราชการและ ทุกส่วนนะครับทุกฝ่ายได้มารับฟังความคิดเห็น ในเรื่องต่างๆในด้านการที่จะผลักดันการค้าชายแดนของจังหวัดระนองนะครับเพื่อให้ระนองได้เป็น จุดกระจายสินค้า แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่งว่า จังหวัดระนองก็มีศักยภาพที่จะ พัฒนาการค้าสู่ชายแดนโดยเฉพาะชายแดนด้านอันดามันนะครับซึ่งเห็นว่าระนองเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมากที่สุด ในจังหวัดภาคใต้ตอนบน เพื่อจะเชื่อมสัมพันธ์กับทาง ประเทศพม่าและอินเดียนะครับซึ่งพวกเราก็ได้มารับฟัง ความคิดเห็นของ ส่วนราชการต่างๆแล้วก็ได้เสนอแนวความคิดต่างๆ ให้ส่วนราชการเพื่อจะปรับ กลยุทธ์ปรับวิธีการต่างๆให้มันทันสมัยให้สอดคล้องกับ นโยบายของทางรัฐบาลที่เราจะได้ผลักดันนะครับในการส่งเสริมการค้าชายแดนแล้วก็ เปิดด่านชายแดนต่างๆไม่ว่าเปิดด่านถาวรและจุดผ่อนปลนต่างๆเพื่อส่งเสริมการค้านะครับ สำหรับ เรื่องที่เรามาวันนี้เราก็นอกจากเรามารับฟังความคิดเห็นแล้ว กับพี่น้องประชาชนและส่วนราชการแล้วเราก็จะ ไปเยี่ยมชมแล้วฟัง การบรรยายสรุปภาคบ่ายที่ท่าเรือของระนอง นะครับพรุ่งนี้จะได้ไป เยี่ยมชมและ ตรวจ เยี่ยมนะจุดตรวจของตชด.นะครับของจังหวัดระนองนะครับเพื่อเราจะนำเอาปัญหาต่างๆนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปจัดสัมมนาในวันที่ 29 มีนาคมที่ โรงแรม รามาการ์เด้นนะครับกรุงเทพมหานคร อันนี้ทางคณะกรรมการกิจการชายแดนไทยเราได้เชิญ หอการค้าจังหวัดชายแดน 31 จังหวัดนะครับแล้วก็สมช.นะครับสมช.คือสภาความมั่นคงนะครับร่วมกับคณะกรรมการกิจการชายแดนไทยไป แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหาวิธีทางผลักดัน นะครับสรุปหาข้อสรุปเสนอรัฐบาลเพื่อจะได้ผลักดัน จังหวัดชายแดนให้เป็น ศูนย์กระจายสินค้าไปทั่วประเทศนะครับไปต่างประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ไปทั่วโลกด้วยนะครับอันนี้เรามั่นใจว่ากิจการ ของพวกเรานี้จะทำให้ประเทศไทยของเราเพิ่มศักยภาพในการค้า ชายแดนเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณมากครับ
จากนั้นนะคะก็ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของจังหวัดระนองเพื่อที่จะรับฟังข้อมูลสภาพปัญหาอุปสรรคเพื่อที่จะนำเสนอต่อรัฐบาลในการช่วยผลักดันแล้วก็พัฒนาต่อไปรองกันนี้ก็ได้เดินทางเยี่ยมชมท่าเรือระนองศึกษาดูงานตรวจเยี่ยมท่านปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดนที่
ครับ อืม ตำรวจตระเวนชายแดน
415 บนเกาะตาขุดปัญหาชายแดนไทยพม่าจังหวัดระนอง
ครับ ครับ ครับ
ก็มีหลายด้านที่ต้องเร่งแก้ปัญหาโดยเฉพาะความเลื่อมล้ำของพื้นที่ตามแนวชายแดน
อืม ครับ
ที่จะต้องเร่งแก้ไขให้แล้วเสร็จเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนอกจากนี้แล้วนะคะปัญหาการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็ยังเป็นปัญหาที่ทุกฝ่าย
อืม ไปปัญหาย่อย
จะต้องช่วยกันแก้ไขเช่นเดียวกันแล้วก็ยังได้มีการติดตามสถานการณ์ปัญหายาเสพติดตามแนวพื้นที่ชายแดนไทยพม่าด้านจังหวัดระนองก็พบว่าระนองเป็นทางผ่านสำคัญของยาเสพติดสู่จังหวัดชั้นในแล้วก็เป็นปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับมันเป็นรายได้ต่างเพศและที่ทำให้เรื่องของการปราบปรามมันไม่ได้พ้น
นะคะผลประโยชน์
นะครับเพราะว่าผลประโยชน์เป็นเรื่องของผลประโยชน์ต่างเพศต่างเรื่องของยาเสพติดต่างเรื่องของการค้นแรงงานต่างด้าวนะครับเพราะว่าคณะกรรมาธิการมาแต่ละจุดแต่ละจุดพอกลับไปแล้วก็เหมือนเดิมเพไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เพนะครับถ้าคนในพื้นที่ไม่มีความจริงจังแล้วก็มีความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
ค่ะ ก็คือว่าต้องร่วมมือกันทุกฝ่าย
ต้องร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่าย
ปัญหาถึงจะหมดไป
ปัญหาถึงจะหมดไป
ค่ะ
นะครับพอเข้าไปบางทีเขามาติดตามกันค่าใช้จ่ายไม่รู้เท่าใดเดี๋ยวคณะกรรมการจุดนั้นมาจุดนี้มากูต้อนรับกันคึบครับคึบครับนะครับพอถึงเวลาถึงว่าผ่าน30โยนถุมแล้วก็ไปแล้วลืมนะครับ มาถึงเรื่องของจังหวัดระนองนี่ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุลดอุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
เรื่อง 7 วันอันตรายใช่ไหม
7 วันอันตรายนะครับไม่7วันมันก็อันตรายกันทุกวันและมาต้อง 7วันอันตรายไหม
ทุกวันนะ แต่ว่าช่วงนี้เขาเรียกว่ามีการเดินทางเยอะ
บางครั้งบางคราวนี่รณรงค์กันเกือบตายเสียค่าใช้จ่ายเสียงบประมาณไปมหาศาลในเรื่องการรณรงค์แต่ปรากฏว่าพอวันแรกเพิ่งตายเลย
ค่ะ น่ะแต่ว่าระนองเราเพราะว่าปีที่แล้วไม่มีนะ
นะครับ ปลอดศูนย์
ปลอดศูนย์เขาเลยติด 1 ใน
นะครับ
6 จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
ครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ว่าก็มีการบาดเจ็บอยู่มั้ง
มีมั้งอุบัติเหตุ
ไปดู เรื่องของสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองเขาก็ประชุมเตรียมความพร้อมในการป้องกันลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมานะคะช่วงบ่าย 2 โมงค่ะที่ห้องประชุมรัตนรังสรรค์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดระนองค่ะ
ครับ
ก็มีนายวิโรจน์แสงศิวลิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการรวมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี
ครับ
2556 พร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้อง
นายวิโรจน์แสงศิวฤทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะคะได้กล่าวว่าในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเราได้ถือปฏิบัติกันมาอย่างจริงจังทุกปีซึ่งในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาจังหวัดระนองของเราก็ไม่มีผู้เสียชีวิต1ใน6จังหวัดซึ่งเราก็สามารถรณรงค์ลดการเสียชีวิตได้ 100% ทำให้ได้รับรางวัล2-3
ครับ
ครั้งที่ผ่านมาในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ก็เช่นกันนะคะหน่วยงานต่างๆก็ต้องบูรณาการกันเช่นเคยอยากจะให้รักษามาตรการต่างๆเอาไว้เราจะรณรงค์เข้มในช่วงของวันที่ 11 ถึง
12 13 14 15 16 17นะครับ
17 7 วัน
อุบัติเหตุส่วนใหญ่นะครับจะมาจากเมาแหละครับ
นั่นแล้วก็
เมาต่างปีและราราต่างต้อยต่างกะมาราราปีเลย
ถ้าว่าถ้าเกิดไม่เมานี่ต้อง
ครับ
ก็อย่าขับเขาบอกเมาอย่าขับขับแล้ว
นอนดีกว่า
นอนดีกว่านะคะไม่ปลอดภัยส่วนทางด้านนายชวลิตนิลรัตน์ค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองได้กล่าวว่าจังหวัดระนองได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการรวมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี
อ่ะ ครับ
2556 ในวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนรวม 7 วันเพื่อรณรงค์การลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังภายใต้ยุทธศาสตร์หลัก 5 ด้านประกอบด้วยด้านบังคับใช้กฎหมายด้านวิศวกรรมจราจรด้านการให้ความรู้การประชาสัมพันธ์แล้วก็การมีส่วนรวมด้านการแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็ด้านการประเมินผลและระบบสารสนเทศโดยในปีนี้เขาใช้การรณรงค์ใช้ชื่อว่าสงกรานต์เป็นสุขทุกคนปลอดภัยรวมใจรักษาวัฒนธรรม
ครับผมชวลิต นิธรรัตน์นะครับเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองครับก็ ในวันนี้ก็ได้มีการจัดประชุมนะครับในเรื่องของการเตรียมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2556 ครับก็ได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งไม่ว่าภาครัฐนะครับหน่วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับภาคเอกชนนะครับแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับได้ร่วมเข้าประชุมนะครับเพื่อ ได้กำหนดนะครับเป้าหมายนะครับแล้วก็ ช่วงเวลาที่จะดำเนินการนะครับในไม่ว่าจะเป็นช่วงปฏิบัติการรณรงค์หรือว่าช่วงเข้มข้นนะครับซึ่งในปีนี้นะครับก็ได้กำหนดเป้าหมายให้มีผู้บาดเจ็บนะครับหรือว่าเสียชีวิตหรือว่าอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดหรือว่าเป็น zero accident นะครับคือไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับในส่วนของช่วงเวลาก็ ช่วงปฏิบัติการ รณรงค์นี้เราก็ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่1นะครับจนถึงวันที่16 1 มีนาคมจนถึงวันที่16 เมษายนนะครับส่วนหลังจากนั้นก็เป็นช่วงปฏิบัติการเข้มข้นนะครับเป็นวันที่11 เมษายนจนถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับ 2556 นะครับซึ่งจะเป็นช่วงปฏิบัติการเข้มข้นนะครับซึ่งเป็นวันที่ ประชาชนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับแล้วก็ชาว นักท่องเที่ยวนะครับต่างๆจะมาท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับมีการละเล่นน้ำต่างๆนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง รณรงค์แล้วก็มีการเตรียมการนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในชีวิตของประชาชนนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ในส่วนของการตั้งจุดตรวจนะครับเราก็ได้กำหนดจุดตรวจของ จังหวัดระนองนะครับเป็นจุดตรวจหลักนะครับจำนวน10จุดนะครับโดยอำเภอละ2จุดนะครับจะเป็นจุดตรวจหลักนี้ก็จะเป็นจุดที่ บังคับใช้กฎหมายนะครับคือเป็นจุดตรวจเข้มข้นนะครับตามมาตรการ3ม2ข1ลแล้วก็จะมี1ยนะครับก็1ทนะครับ ในส่วนของนอกจากจุดตรวจหลักแล้วจะมีจุดตรวจรองนะครับที่ใน ท้องถิ่นหรือว่าชุมชนต่างๆนะครับจะเป็นจุดที่เป็นจุดตักเตือนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่ว่าเมาหรือว่าขับขี่ไม่ถูกต้องนะจะเรียกมาตักเตือนแล้วก็ให้พักผ่อนในจุดนั้นนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด29 จุดนะครับ
ครับนั่นก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ฝากพี่น้องไว้กันครับ
ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้เที่ยวกันให้นุกเที่ยวกันให้มีความสุขอย่าเมาแหละครับ
นี่เขาปฏิบัติ3ม2ข1ร1ย 1ทมีอะไรบ้าง
ตามใจและไอ้ปฏิบัติตามข้อ3 รอ 100ปฏิบัติจริงแล้วมันไม่มีปัญหาครับวันนี้เวลาของรายการเหล่าก้าวชาวบ้าน
นี่ มีเลย จะไปแล้ว
เวลาหมดเวลาแล้ว นะครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดก็หมด
นะครับเพราะว่าการเท่าระหว่างเมาอยู่ปนี้ก็หมายความว่าก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นแหละ
แต่พี่พิธีกรไม่ได้เมานะ
ครับ
ไม่ได้เมา
นะครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วคงจะต้องจากลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านได้ในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.